สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเมย์สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวเมย์แนะนำตัวก่อนนะคะก็แม่เมย์ค่ะก็ปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกสองค่ะลูกสาวสองคนค่ะแล้วก็ทำงานก็คือเป็นที่ปรึกษาในส่วนของการจัดเก็บสเต็มเซลล์ค่ะทั้งแรกของแรกคลอดเนาะค่ะ
ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะก็แม่เจนค่ะก็เป็น ทำอาชีพนะคะเป็นผู้แทนฝ่ายขายอะค่ะด้านยาแล้วก็เวชภัณฑ์นะคะก็คือจะดูแลในส่วนของภาคใต้ค่ะ
แม่จุ๊บแจงค่ะปวิสาเด่นสันติกุลนะคะ ปัจจุบันค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับรังนกค่ะส่งออกรังนกค่ะซื้อขายรังดิบจัดจำหน่ายรังนกแปรรูปรังนกพร้อมดื่มค่ะแล้วก็รับผลิต OEM เครื่องดื่มรังนกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะครูเข็มค่ะพอดีว่าครูเข็มก็ประทับใจในตัวคุณแม่เมย์มากๆเลยค่ะก็เลยอยากจะสอบถามค่ะว่าคุณแม่เมย์เนี่ยมีความประทับใจอย่างไรกับการที่มาสแกนลายนิ้วมือกับครูเข็มค่ะ
ก็จริงๆได้ยินมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะทั้งตอนที่อยู่กรุงเทพด้วยแล้วก็พอเราได้ลงมาอยู่ที่หาดใหญ่ก็ของพี่เข็มก็จะเป็นเฉพาะทางเป็นพยาบาลด้วยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะไปสแกนให้กับลูกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยพอเป็นคุณแม่ลูกสองก็จะวุ่นวายหน่อยเนาะของเมย์ก็ สแกนไปทั้งหมดก็คือตอนนี้3คนค่ะก็คือแม่เมย์เอง1คนแล้วก็ลูกสาว2คนค่ะน้องเมยูก็จะอายุ4ปีเมย่าก็อายุ2ปีค่ะซึ่งตอนแรกเราสนใจแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเดี๋ยวนั้นเพราะว่าเราก็ยังคิดว่าเรายังเลี้ยงดูยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอลูกเข้าสู่ในวัยที่ พ้นวัยทองมาแล้วแล้วก็เข้าสู่โรงเรียนแล้วเราก็เห็นยิ่งมีลูกสองคนนะคะก็จะเห็นว่าลูกสองคนเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเด็กจะแบบเหมือนผ้าขาวเนาะ
เหมือนกัน
คิดว่าเด็กเหมือนกันแต่ว่ายิ่งพอมีลูกสองคนเราจะได้เห็นเลยว่าลูกเราเนี่ยจะไม่เหมือนกันแม้ว่าเราเลี้ยงดูก็คือแบบเดียวกันพ่อแม่คนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคได้สแกนน้องแล้วก็คุณแม่ด้วย2คนส่งเสริมลูกได้แบบมีแนวทางเนาะมีเป็นแบบ
อืม
guideline ไว้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเราสังเกตลูกแล้วแหละแล้วอันนี้ก็จะเป็นการ confirm อีกทีนึงแล้วก็รู้สิ่งดีเราก็จะได้ กระตุ้นตรงนั้นนะคะเพราะก็ไม่รู้ว่าลูกเราจริงๆถนัดด้านไหนก็ตรงนี้ก็จะเป็น guideline ที่ทำให้แม่เนี่ยลดระยะเวลาลงค่ะ
เนาะเนี่ยค่ะนี่คือแบบว่าประโยชน์ของการที่ได้สแกนลายนิ้วมือในวัยเด็กค่ะหนึ่งก็จะแบบว่าหนึ่งพ่อแม่เข้าใจตัวตนของลูกแล้วก็นำไปปฏิบัติกับลูกแบบถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ลดความขัดแย้งของคนในครอบครัวที่เลี้ยงดูด้วยเห็นไหมคะเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นน้องเด่นการฟังก็การชมทันทีหรือการพูดที่เสียงแบบเพราะๆเสียงแบบไม่กระโชกโฮกฮากอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็เป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับเด็กแล้วค่ะ
ค ก็ก่อนอื่นก็จะต้องบอกว่า เราก็มีความรู้แล้วก็เคยได้ยินนะคะเกี่ยวกับการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็มานานละแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเห็น คุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่มีความรู้ด้านเนี่ยเขาก็จะพาลูกไปสแกนที่กรุงเทพนะคะก็เคยได้ยินมาแต่พอตัวเองมีลูกเนี่ยก็ เพิ่งได้มารู้จักกันนะคะว่าที่สแกนลายนิ้วมือเนี่ยที่ภาคใต้ก็มีคือมารู้จักครูเขมอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกสนใจมากเลยแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะซึ่งครูเขมก็ให้ข้อมูล แล้วก็คำแนะนำที่ดีค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้พาลูกมาสแกนลายนิ้วมือค่ะ
ต้องบอกว่าเริ่มรู้จักครูเข็มมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าครูเข็มเนี่ยทำเกี่ยวกับการสแกนลายนิ้วมือเด็กค่ะแล้วก็ตอนนั้นเราเพิ่งเริ่มมีน้องเนาะคนแรกก็ยังไม่รู้ว่า เราจะเลี้ยงลูกไปในทางไหนเลี้ยงลูกได้ดีหรือเปล่าก็เลยปรึกษาครูเข็มว่า อยากสนใจอยากจะสแกนลายนิ้วมือให้น้องค่ะก็ได้พาน้องเข้ามาสแกนลายนิ้วมือเนาะคนแรกตอนนั้น น้องชัญญาอายุ3ขวบค่ะตอนนั้นที่สแกนคนแรกค่ะแล้วก็พอมีคนที่2เนี่ยก็ให้สแกนต่อเนื่องเลยก็คือสแกนตั้งแต่5เดือนเลย ค่ะแล้วพอคนที่3ชัยนิดก็สแกนประมาณขวบกว่าๆปัจจุบันน้องทั้ง3คนก็โตหมดแล้วนะคะคนแรกเนี่ยชัญญาเนี่ยก็อยู่ม2แล้วค่ะ14ปีโชกุนเนี่ยก็อยู่ป
ป.
5 11ปีค่ะแล้วก็ชัยนิดเนี่ยอยู่ป3ค่ะตอนนี้ปัจจุบัน9ปีค่ะ
ค่ะ
ก็โตๆกันหมดแล้ว
เออเนาะค่ะแล้วก็จะสอบถามคุณแม่เมย์นิดนึงค่ะว่าตอนที่มาสแกนเนี่ยค่ะไม่ทราบว่าขั้นตอนเนี่ยมันยุ่งยากมากหรือเปล่าคะ
ก็ขั้นตอนเพราะว่าเราต้องวิเคราะห์นิ้วใช่ไหมคะก็คือเตรียมนิ้วมา <laughs> ก็แต่ว่าของเมย์น้อง พอเด่นด้านการสัมผัสที่เมย์บอกอะค่ะลูกจะอยู่ไม่นิ่งแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงเงี้ยคนโตแต่ว่าดีตรงที่ว่าคนโตเขาเราทำเหมือนเป็นกิจกรรมอะค่ะเราก็หลอกล่อลูกว่าเป็นเกมก็ให้เขาสแกนนิ้วก็ง่ายๆค่ะไม่จริงๆไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำค่ะ
อาๆๆ อืม อืม
ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะก็คือ หนึ่งก็คืออันดับแรกก็คือนัดหมายแล้วก็มาสแกนการสแกนเนี่ยก็คือครูเข็มก็ให้ความรู้เบื้องต้นหรืออธิบายเบื้องต้นนะคะแล้วก็สแกนก็ใช้เวลาไม่นานค่ะก็ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะค่ะก็เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยนัดมาพูดคุยกันในส่วนของการวิเคราะห์อะค่ะแต่ว่าในส่วนของการวิเคราะห์เนี่ยก็คือเราอาจจะต้อง มีเวลาที่จะมานั่งฟังจริงๆเพราะว่า ข้อมูลหรือว่าความสำคัญ ก็จะอยู่ตรงช่วงบทวิเคราะห์เนี้ยค่ะ
อา
ขั้นตอนจริงๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะก็แค่เรา สแกนลายนิ้วมือเนี่ย10นิ้วเนี่ยลงบนเครื่องสแกนเนาะแล้วก็มีการวัดฝ่ามือค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะก็เสร็จขั้นตอนค่ะ
อืม ครูเข็มก็เลยอยากจะสอบถามคุณแม่เมย์นิดนึงค่ะว่า อยากที่จะแนะนำผู้ปกครองที่กำลังตัดสินใจที่จะสแกนลายนิ้วมือ หรือว่ากับผู้ปกครองที่ไม่เคยทราบนวัตกรรมตัวนี้เลยยังไงบ้างคะ
ก็เมย์ว่าจริงๆ เราก็เพิ่งเป็นแม่ครั้งแรกเนาะยิ่งแบบบางคนลูกคนแรกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะใส่ใจตั้งแต่ตั้งครรภ์คลอดออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ พอลูกเข้าสู่พ้นวัยที่หย่านมเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการซึ่งคุณแม่สมัยเนี้ยยังไงก็มองหาสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับลูกอยู่แล้วค่ะตัวเนี้ยข้อดีที่บอกเมื่อกี้ก็คือทำง่ายไม่ได้เจ็บตัวสิ่งสำคัญก็คือว่า ตัวเนี้ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับตัวของสมองอยู่แล้วรอยหยักของสมองที่แบบบางคนที่แบบรู้สึกว่ามีพรสวรรค์ด้านนี้ที่เราแบบเมื่อก่อนเรารู้สึกเราต้องพรแสวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเราได้รู้ว่าพรสวรรค์ของลูกเราที่ติดตัวมาเนี่ยเป็นยังไงเมว่าน่าจะเป็นแบบเป็นข้อมูลสำคัญเลยในการที่คุณแม่ไม่ต้องงมเข็มแล้วก็สิ่งสำคัญคุณแม่ไม่ต้องเครียดในการที่แบบลูกเราทำไมแบบนี้ลูกเราทำแบบเดียวกันไม่เหมือนกับลูกคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยก็เลยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะลดเมว่าได้เป็นแม่ที่แบบ
อืม อืม
คือทุกคนก็อยากเป็นแม่ที่แบบดีเลี้ยงลูกีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เมว่าตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์ให้กับแม่ปัจจุบันเลยลดระยะเวลามากเพราะเมย์ก็เดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีวิธีการในการสื่อสารลูกที่แบบ
ที่ ที่ด อ่า
สั้นกระชับแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะก็อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะลูกหนึ่งลูกสองตัวเองด้วยนะคะ <laughs> ก็จะได้สแกนก็เราก็จะได้รู้สำหรับตัวเราด้วยแล้วก็เข้าใจตัวเราแล้วก็ของลูกด้วยค่ะ
ค่ะก็ ถ้าอยากจะฝากบอกอะนะคะก็คืออันดับแรกเลยเราเป็นแม่นะคะซึ่งเราก็จะให้ความสำคัญกับลูกอยู่แล้วนะคะก็ในส่วนประโยชน์ของเด็กเนี่ยก็คือได้อยู่แล้วก็คือในส่วนของมันจะทำให้ แม่อย่างเราอะค่ะเข้าใจลูกมากขึ้นในความเป็นตัวตนของลูกเองนะคะแล้วก็ทราบถึงความถนัด ที่แฝงอยู่ คือจะบอกว่าลูกเจนเนี่ยค่ะค่อนข้างจะมี ความสามารถหรือว่ามีแรงบันดาลใจที่ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะแต่ว่าจะมีในส่วนของศักยภาพแฝงที่เราไม่รู้ หรือว่า เราที่เขาไม่ได้แสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้จุดที่จะเสริมให้กับเด็กมากขึ้นแล้วก็เข้าใจนิสัยอุปนิสัยของเด็กมากขึ้นทำให้เราสามารถ มีวิธีการสอนหรือการพูดคุยอะค่ะให้เด็กอะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของประโยชน์ของตัวเองของผู้ใหญ่ด้วยเองอะค่ะก็มีประโยชน์มากๆเพราะว่า เหมือนกับพอเรา อายุในระดับหนึ่งอะค่ะเรามีครอบครัวมีสิ่งที่โฟกัสมากมายนะคะแต่ว่าจริงๆอะในศักยภาพของตัวเองเนี่ยเราก็มีเหมือน direction มีความชัดเจนของเป้าหมายที่เราจะสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมหรือว่ามีความ เป้าหมายทำให้ได้สำเร็จเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะอันนี้มันก็จะทำให้ ชีวิตเราอ่ะก็เริ่มมีเป้าหมายใหม่ๆหรือว่ามีโฟกัสที่ดีมากขึ้นค่ะ
นำไหน
ก็จริงๆอยากจะฝากผู้ปกครองทุกๆคนที่มีบุตรมีหลานเนาะก็จริงๆอยากจะแนะนำให้มาสแกนลายนิ้วมือเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเลี้ยงลูกไปในทิศทางไหนในทางที่เขาถนัดเป็นตัวเขาเป็นแบบที่เขาชอบและทำได้ดี ก็ เราจะได้เลี้ยงเขาในแบบที่
ที่เป็นตัวของตัวเขา
ถูกทางค่ะก็อยากจะแนะนำให้มาสแกนค่ะ อืม
ก็ครูเข็มนะคะเป็นนักจิตวิทยาพัฒนาการค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูเข็มมีความกังวลใจนะคะก็คือว่าหนึ่งเนี่ยไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยเติบโตมาแล้วก็มีสภาพจิตใจที่ ไม่สมบูรณ์ค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทราบตัวตนของลูกตั้งแต่เล็กๆและเลี้ยงเขาให้ถูกต้องเหมาะสมตั้งแต่เด็กๆโดยเฉพาะ0-8 ขวบเนี่ยค่ะมันสำคัญมากๆเลยสำหรับลูกนะคะดังนั้น ถ้าพ่อแม่รู้ว่าลูกตัวเองเก่งอะไรถนัดอะไรแล้วรู้จักตัวตนของลูกเนี่ยก็จะทำให้ลูกได้โตในแบบที่เขาควรที่จะเป็นดังนั้นก็เลยจะฝากข้อคิดไว้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าอย่าเลี้ยงพญาอินทรี จนกลายเป็นลูกไก่และอย่าเลี้ยงลูกไก่ให้กลายเป็นพญาอินทรีนะคะเพราะอะไรเพราะว่าจะทำให้ลูกของคุณเนี่ยไม่มีความสุขนะคะถ้าอยากที่จะให้ลูกมีความสุขค่ะแนะนำมาเจอครูเข็มนะคะที่สถาบัน NST ภาคใต้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ